วันนี้เราเจอดอกไม้อีกแล้วค่ะ ชมดอกไม้ด้วยกันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นชวนชมหรือเปล่าคะ เขาปลูกอยู่หน้าบ้าน สวยดีค่ะ หน้าบ้านเขามีต้นมะยม
เตมาแล้ว
มะยมเปรี้ยวค่ะทุกคน ลูกกำลังเล็กอยู่ ยังไม่โต ต่ำๆ ดกเชียว
อยากโชน กันมาทากันไป ตะเยง
อืม เห็นแล้วเปรี้ยวปาก มะยมเปรี้ยว
แม่ก็ยายเตมาน่ะยายต้องไปเอาแล้วมามอน
มีดอกไม้ด้วยเนี่ย
เจ้าแพ้เธอแล้วอันเขา
ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าแพ้เธอแล้วเลยว่าอันเพิ่นว่าอันเพิ่นล็อกเพิ่นกินแพ้เออเบอร์เนี่ยแม่กินเลยเขาไปกินเลยเออเขาแพ้
สวยดีนะคะเนี่ย
จะแพ้ให้กันเออยังแพ้คือ เออยังไป
ดอกอะไรคะ มีใครรู้บ้างคะ ว่าดอกแดงๆเนี่ย
เออ
มันคือดอกอะไร ถ้าใครรู้ก็ตอบมาในคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ยายต๊อกนี่มาหกถุงนี่ยังแพ้เออไปไปไปเบื่อว่าทีนี้มันไปแต่มันมา
อยากเอาไปปลูกหน้าบ้านจังเลย แต่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ค่ะ เพิ่งไปเมื่อตะกี้นี่เอง
แล้วจะโซ่นี่กับแปล
ปลูกดอกไม้หน้าบ้าน แล้วก็ต้นมะยมก็อยู่หน้าบ้าน เราเจอดอกอะไรอีก อันนึงแล้ว ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มสีเหลือง อาจจะไม่ค่อยดกนะ สีแดงก็มีค่ะ สีแดงก็มี ก็น่าจะดกอยู่ มันจะออกค่ะ ข้างในข้างในมีค่ะ ข้างในก็มี โอ้สีเหลือง ใครชอบสีอะไร สีแดงหรือว่าสีเหลือง เม้นมาค่ะ เม้นมา
เอามาที่กระเผลอ
อยากได้ อยากได้ อยากได้ไปปลูกไว้ที่บ้านจังเลย
ว่าไม่ได้เหิงใด
ดูค่ะ
ที่สามอาทิตย์นี่ก็แม่นแหละ
ความสวยของดอกไม้
ที่มืออื่นนี่ก็ มืออื่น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 นี่สองอาทิตย์ มันไม่ไหวฮะเบอร์แม่เฮาอีว่า
ไหวเขาต้มใส่กระปิด
บอกนี่นะ
ไม่ได้สิ่งนี่หูจักต้มจะหม้อเจอเบอร์
แบบ
นี่
ที่เปื่อยแต่บอกที่ต้มสิ
เอาเปิดไอ้เบอร์
สูงๆแล้วก็
เบอร์เพิ่นมาเบอร์ขี้ม้อนขี้แมนเบอร์
มุดเข้าไปดูนะคะ ข้างในเราก็จะมุดเข้าไปดู
กันเพื่อเจออัน ได้จืดป่านนี้ก็ต้มเอารุ่น
เป็นคนที่ชอบดอกไม้
อดีหิ้วมาแล้ว
บ้าดอกไม้มากๆค่ะ
เอ้าเจ้า
วันนี้ผมมาล่ามาล่า
แล้วเนี่ยเอาไปปั่นเขา
ดู
เขาต้มเป็น
มุดเข้าไปดูด้วยกันนะคะ ทุกคน
หิวจัก
ดูค่ะ
แม่ยาบัน กูบอดตรงแห้งจืดจืดไปแล้วไปพ้องต้ม
มาเราก็ออกมา
ใจ
มาดูตรงนี้ดีกว่า
เพิ่นมาเพิ่นก็ได้
เสื้อเบอร์ยังไม่
ใกล้ไปไหม
นี่
ยันเสือเสือเบอร์ตุ้มที่มอเสือยันมอ
ใกล้ไปจะเห็นไม่ชัด
มันดำบอก
คือเอา มาเขาแล้วเอาแล้วเจ้าเราไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปได้ค่าย่างนี่จะกัน
เออ น่าไปเอาทำไมจะเอาไปซื้อ
โอ้ยเดินว่าเดินแปดร้อยเงินแบบเอ๊ะค่าของค่า
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไอ้ลุงนั่นมันเตะอายุแปดสิบกว่าปีแล้ว บัตรประชาชนเฮก็แต่หึงแล้วไม่ได้เพลอเงินเดือนก็ได้เงินเพลอก็ไม่ได้คือเฮ
สวัสดีค่ะ
ก็จะไม่ไปเอ็กเอา
อันคนนี้คนแก่นมันไปทำงานอยู่สระบุรีอายุแปดสิบกว่าปีมันเป็นสามล้อที่ นักข่าวแล้วออกข่าวนักนักข่าวเขาเลยซอยแบบนี้นะแต่ว่าบัตรเฮแต่หึงเขาส่งเขาส่งร้อยเอามันนี่ก็แต่หึง
โอ้ย
บัตรเฮมันจะแจ้งมันจะเลยเนาะคนผู้เฒ่าหรือคนในดอกคนในดอกอะไรแบบนี้เลยหน่วยงานเขาเข้าไปซอยเลย เพิ่นแนะนำไปเอ็ดบัตรเอ็ดคนที่แต่เขาเอาแบบแจ้งระงับถือ